สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระห้าเหลี่ยมเล็ก หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย จังหวัดชุมพรครับ พระคุณเจ้าครับเป็นพระที่มีความเข้มขลังสูงมากครับ เป็นที่เคารพนับถืออย่างมากของพี่น้องชาวชุมพรและภาคใต้นะครับ ครับวาจาสิทธิ์มากนะครับ สังขารท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับ ขณะตอนที่ท่านละสังขารครับ กวางเต่ายังมากราบศพท่านเลยครับ พูดแล้วขนลุกนิดนึงครับ อันนี้ผมได้ตอนที่ผมไปรับราชการที่ชุมพรครับ ก็เป็นสุดยอดพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งครับ